เจ็ด เทคนิคง่ายๆ ปั้นยอดขายหลักแสนบน Etsy ทำยังไงไปติดตามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้โกอินเตอร์ วันนี้พี่องุ่นจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการทำยอดขายหลักแสนต่อเดือนนะคะ บน Etsy เจ็ด เทคนิคง่ายๆเนาะ จะทำยังไงนะคะ ที่จะให้ยอดเรานะคะได้หลักแสนต่อเดือน ไม่ว่าจะแสนสองแสนสามแสนนะคะ ทำยังไงนะคะ พี่องุ่นรวบรวมมาจากการขายในปี หกสิบ เนาะ เริ่มขายบน Etsy ในปี หกสิบ ซึ่งปีนั้นน่ะขายได้ประมาณ หก ตัว <laughs> ปี หกหนึ่ง ขายได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะคะ ก็ถ้าตอนนั้นพี่องุ่นล้มเลิกก็คงไม่มีพี่องุ่นวันนี้เนาะ ที่ขายอยู่บน Etsy เนาะ เอ่อ ก็เลยพอเข้าปีที่สาม ยอดก็เริ่มเติบโตขึ้นเนาะ มันก็เริ่มขึ้นมาไต่มาเป็นหลักหมื่น หลักแสน สองแสน สามแสน อะไรเงี้ย เอ่อ ซึ่งพี่องุ่นก็เลยประมวลและรวบรวมมาว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมตอนปีแรกเราได้แค่ หก ตัวเอง <laughs> ปีที่สองทั้งปีได้ประมาณ เจ็ดแปด ตัวอะไรเงี้ย ซึ่งเดือนนึงแทบจะบางทีก็ไม่เปิดบิลด้วยซ้ำเนาะ ว่าเป็นเพราะอะไร พอปีที่สามยอดมันก็พลิกขึ้นมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ย ก็รวบรวมมาเป็นทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ อันแรกเลยเนาะ ก็คือสินค้าต้องเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ เป็นงาน made to order เนาะ ซึ่งสินค้าของพี่องุ่นค่ะ แบรนด์ SGinstar เป็นเสื้อผ้าแนว costume party อะค่ะ ก็เป็น เป็น รับตัดตามขนาดตัวนะคะ ไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่พี่องุ่นรับตัดหมด ไม่ว่าจะไซส์ตั้งแต่อก สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ย ซึ่งคนอเมริกันตัวโตมาก แล้วก็เลือกสีได้ ตัดความสั้นความยาวได้ปรับได้ สมมติพี่องุ่นติดขนนกเยอะ ลูกค้าบอกไม่เอาขนนกเยอะเอาน้อยๆพอไม่อยากดูอ้วนอะไรเงี้ย เราก็ทำได้หมดนะ อันนี้คืออย่างแรกคือเป็นสินค้าแฮนด์เมดเนาะ อันที่สอง พี่องุ่นก็เริ่มที่จะเข้ามาปรับปรุงร้านค้าตัวเองเนาะ ซึ่ง หนึ่งปี สองปีแรกไม่ได้ใส่ค่ะ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน Etsy เนาะ บางร้านก็จะเป็นรูปแบบ มันเหมือนรูปร้านค้าสีเทาๆดำๆอ่ะ นั่นน่ะแสดงว่าไม่ได้ตกแต่งร้านค้าใช่ไหม การตกแต่งร้านค้าหน้าร้านใส่แบนเนอร์ใส่รูปภาพเข้าไป มันดียังไง มันทำให้ร้านเราดูน่าเชื่อถือมีโลโก้มีอะไรให้สวยงามนะ แล้วมันก็ present ว่าร้านเราเนี่ย ขายอะไร อันเนี้ยมันดีตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ดูสวยงามดูน่าเชื่อถือน่า น่าเข้าอ่ะ เหมือนร้าน ร้านไหนถ้าดูซอมซ่อเราก็ไม่อยากเดินเข้าไปใช่ปะ เราก็อยากเดินเข้าไปในร้านที่มันดูไฮโซดูแบบหรูหราห้าดาวดูแพงๆอะไรเงี้ย ข้อที่สองคือเข้าไปตกแต่ง ร้านค้าเนาะ แล้วเข้าไปใส่พวกรูปภาพ เขาเรียกว่าเป็นรูปภาพห้ารูปภาพในการ อ่า ร้านในการทำงานของร้านเราอะค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคลิปวิดีโอ อันที่สามก็คือเข้าไปปรับรูปภาพนะคะ ไปเปลี่ยนรูปภาพใหม่หมดเลย รูปภาพสินค้าค่ะ ปกติพี่องุ่นก็จะใส่หุ่น ถ่าย แล้วก็เอาไปถ่ายลงเนาะ เอาไปใส่ใน Etsy อะค่ะ ถ่ายหุ่นแห้งๆ มันก็ดูไม่น่า ไม่น่าสนใจอะค่ะ พี่องุ่นก็เลยไป ถ่ายแบบ จ้างนางแบบถ่ายแบบ แล้วก็ เอ่อ เอารูปนางแบบมาใส่นะคะ พอใส่แล้วมันก็ดูสวยงามเนาะ มันเป็นรูปฝรั่งอะที่โชว์สัดส่วนว่า อ๋อ ชุดของเราเนี่ย พอใส่มาบน บนรูปนางแบบเนี่ย บนนางแบบเนี่ย สั้นยาวขนาดไหน มันเห็นสัดส่วน เห็นความสวยงาม เห็นมุมหน้า เห็นมุมด้านหลัง เห็นมุมด้านข้าง แล้วก็สินค้าเราที่ชัดเจนสวยงามนะคะ อันนี้ก็ทำให้ร้านพี่องุ่นดูน่าเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อันที่สี่คือพี่องุ่นไปปรับ keyword หา keyword มาใส่ใหม่นะคะ แล้วก็ปรับ title นะคะ ใส่ tag ครบ สิบสาม tag แล้วก็ไปใส่ attribute หมดเลยนะคะ หรือว่าคุณลักษณะนะคะ แล้วก็ category ซึ่ง ที่ผ่านมา สอง ปีแรกเนี่ยไม่เคยใส่เลย tag เนี่ยก็ใส่อะไรที่มั่วๆมากอะค่ะ คือเป็นคำที่ไม่มีความรู้อะ แต่ก็ใส่ไปมั่วๆ คิดว่าลูกค้าน่าจะ search คำนี้ ซึ่งเราไม่มีหลักการอะไร พอมาศึกษาอย่างจริงจังถึงรู้ว่า อ๋อ มันก็มีคำที่คนอเมริกันค้นหาเนอะ เป็นคำอะไร ก็เอา keyword อันนั้นมาใส่ใน tag สิบสาม tag ใส่ครบเลยนะคะ แล้วก็ ใน attribute หรือคุณลักษณะ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยใส่เลยว่า อันเนี้ยเสื้อเราเนี่ยเป็นเสื้อแบบไหน เป็น เอ่อ เป็นสั้น เป็นยาว ความยาวเป็นยังไง ไม่เคยใส่เลยอะค่ะ ก็คือ skip ไปเลย ไม่เคยใส่เลยนะคะ อันนี้คือให้เพื่อนๆน้องๆเราไปใส่ดูกันเนาะ อันที่ห้านะคะ ที่พี่องุ่นรวบรวมมาเนาะ ว่าทำยังไงให้ได้หลักแสนต่อเดือนนะคะ ในการขายบน Etsy นะ ก็คือการ เปลี่ยนมาส่งฟรีค่ะ อ่า หนึ่งปีสองปีแรกเนี่ย พี่องุ่นตั้งแบบราคาสินค้าแบบ ถ้าแถบเอเชียสมมติมันใกล้หน่อยใช่ปะ อ่ะ สมมติ ห้าร้อย บาท อเมริกา เจ็ดร้อย บาท ยุโรป พันหนึ่ง หรือว่าแถบไกลๆก็ พันห้าร้อย ก็คือตั้งไฟเยอะมากๆ สับสนมากๆเลย แต่ว่าพอได้อ่านกฎของ Etsy จริงๆ เขาบอกว่าการส่งฟรีให้กับคนอเมริกันนะคะ จะทำให้ร้านเราถูกดันอันดับมาเป็นอันดับต้นๆในการมองเห็น แล้วก็ในการ search หาสินค้าของคนอเมริกันนะคะ พี่องุ่นก็เลย เอ่อ จริงๆเขาบอกว่าเฉพาะคนอเมริกันอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าพี่องุ่นเปลี่ยนมาส่งฟรีหมดเลยค่ะ แล้วก็ เอาค่าขนส่งนะมา มารวมในค่าสินค้าเนาะ ซึ่งอันเนี้ยทำให้ลูกค้าน่ะซื้อง่ายขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอตั้งเป็นราคา ธรรมดาเท่านี้ Express เท่านี้เขาก็ถามมาเยอะมากว่ามีค่าส่งด้วยเหรอเขาก็คิดว่าของแพงพอบวกค่าส่งไปเนาะแต่พอตอนตอนหลังเนี่ยบวกค่าส่งเข้าไปในสินค้าคนแล้วก็บอกว่าส่งฟรีคนก็โอเคเนาะคนไม่คิดมากก็ช็อปเลยนะคะ ข้อที่หกนะคะก็คือ การจัดโปรโมชั่นนะคะการเซลล์นั่นเองนะคะซึ่งปีสองปีแรกพี่องุ่นก็ไม่เคยเซลล์เหมือนกันนะคะออพอปีที่สามพี่องุ่นก็เริ่มมาจัดการเซลล์สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงไหนเงียบๆก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ เซลล์เนี่ยมันดียังไงเซลล์เนี่ยมันทำให้ลูกค้าเป็นการเหมือนกระตุ้นยอดขายอะว่าเออช่วงนี้มีเซลล์อะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะเซลล์ของพี่องุ่นนะเทคนิคที่ที่เจอแล้วเซลล์แล้วดีก็คือช่วงเวลา สามสิบเอ็ด ปลายเดือนนะคะจนถึงต้นเดือนประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเจ็ดวันนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คนเงินเดือนออกพี่องุ่นจะเซลล์ช่วงนี้นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะข้อสุดท้ายที่ทำให้เราได้ยอดขายหลักแสน ต่อเดือนบน Etsy ก็คือการ เปิด Offsite Ad นะคะบางคนก็คือมองว่า อะไรอ่ะโดนหักตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่แฟร์เลยอ่ะปกติ Etsy หักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่สำหรับพี่องุ่นมองอย่างนี้เนาะลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าของร้านพี่องุ่นนะคะพอเขาซื้อไปแล้วโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ Etsy เนี่ยเขาเอาสินค้าเราไปยิง เขาเรียกว่าไปยิง ad นะคะใน Google เนาะในหลายๆที่ใน Bing หรือใน Instagram ใน Pinterest ในหลายๆที่พอขายได้เขาถึงมาหักเปอร์เซ็นต์จากการที่เราขายได้เนาะเราไม่ต้องเอาเงินควักไปก่อนเพื่อที่จะยิง ad ซึ่งขายได้ไม่ได้เราไม่รู้ใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนเขาไปยิงให้แล้วขายได้เราโดนหักเปอร์เซ็นต์ซึ่งพอลูกค้ามาซื้อของเราแล้วโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อพี่องุ่นสำหรับพี่องุ่นมองอย่างนี้นะคะว่าเขาซื้อไปแล้วหนึ่งชิ้นน่ะพอสินค้าเราดีอ่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้ออีกอะค่ะก็จะเจอลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำซึ่งอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ อาจชิ้นต่อไปก็เราก็โดนแค่ปกติอะขายได้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าชิ้นแรกเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้คือเป็นทั้งหมดเจ็ดเทคนิคที่พี่องุ่นรวบรวมมาให้เนาะในการปั้นยอดขายของเราบน Etsy ให้ได้ยอดขายหลักแสนต่อเดือนซึ่งก็อาจจะมีบางคนที่บางท่านที่ขายได้เยอะกว่านี้แต่เขาไม่ได้มาแชร์เนาะแต่พี่องุ่นก็จะแชร์ในส่วนที่พี่องุ่นสามารถทำได้นะคะอันนี้คือเทคนิคทั้งหมดเนาะถ้าเกิดใครอยากฟัง เคล็ดลับในการขายบน Etsy นะคะเคล็ดลับดีๆแบบนี้เนาะก็อย่าลืมไป follow พี่องุ่นใน Facebook Fanpage เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ